ถ้าเกิดต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องเตรียมบ้าง
อืม แพรให้ไว้ห้า step ด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือให้เราเตรียมเอกสารที่สำคัญใบรับรองการตายค่ะแล้วก็ใบรับแจ้งการตาย
ครับ เออ
บัตรประชาชนตัวจริงของผู้ตายด้วย
ครับ
ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านด้วยนะเพื่อที่จะไปเอาใบมรณบัตรส่วนข้อสองเมื่อเราเตรียมเอกสารที่สำคัญเหล่านี้เสร็จแล้วค่ะเราถึงจะไปแจ้งการตายภายใน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะข้อที่สามก็คือการจัดเตรียมพิธีศพละสำหรับคนที่ผู้ตายเนี่ยทำประกันสังคมไว้อะอันนี้จะได้ช่วยเหลือเงินช่วยเหลือค่าทำศพด้วยค่ะ
อือฮึ ครับ
อีกอันนึงก็คือเขาเป็นสมาชิกในกองทุนสงเคราะห์หรือเปล่าหรือบางครั้งเนี่ยหน่วยงานรัฐต่างๆก็จะมีเงินช่วยเหลือมาให้อันนี้ต้องตรวจสอบสิทธิ์อีกทีนึง
อืม ครับ
หรืออีกอันนึงเนี่ยที่หลายคนไม่รู้ก็คือผู้ตายเนี่ยเขาเป็นสมาชิกกองฌาปนกิจหรือเปล่าเช็คข้อที่สี่อ่ะก็จะเป็นเช็คที่นอกเหนือจากหน่วยงานรัฐละนั่นก็คือประกันชีวิตคือเช็คที่คปภ.ค่ะเขาเป็นหน่วยงานกลางที่ควบคุมเรื่องของการทำประกันชีวิตโดยเฉพาะข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือดูเรื่องของการจัดการมรดกและทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตผู้ตายเนี่ยเขามีบัญชีธนาคารอะไรบ้างมีสินทรัพย์อื่นๆอีกไหมสินทรัพย์ทางการเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และที่สำคัญเลยต้องเช็คว่าผู้ตายได้ทำพินัยกรรมหรือเปล่า
อืม